บุญนี่ควรเติมทุกวันไหมเรนนี่
จริงๆแล้วเราสามารถเติมบุญได้ทุกวันเลยค่ะแค่เราตื่นขึ้นนอนตื่นนอนขึ้นมาเรายิ้ม
อ๋อ
แล้วเราก็คิดบวก
ครับ
คิดว่าเมื่อวานเราไปทำอะไรกับความดีมาบ้าง วันนี้เราจะทำอะไรกับความดีบ้าง
อืม
เราจะไปสร้างบุญยังไงบ้าง หรือบางคนจะมักตื่นนอนมามาสวดมนต์แต่เช้าอ่าหรือตื่นมาใส่บาตรตอนเช้า เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตของเรานั่นแหละค่ะ
อืม
ไม่ได้สอนให้โลกสวย
อืม
แต่สอนให้ตัวเองมีความคิดที่ดี เพราะว่าตอนนี้ปัญหาชีวิตมันก็เยอะแล้ว
ไม่ได้สอนให้โลกสวย
อืม
ไม่ได้แนะนำให้ว่าเออเราต้องโลกสวยนะ
เออ
คือ คือชีวิตมันก็ไม่ได้โลกสวยอย่างที่เข้าใจ บางคนบอกโลกสวยอยู่ดาวอังคารสีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ต้องหนีถ้าโลกสวยก็ต้องหนีหนีชีวิตจริงบางครั้งมันต้องเจอแต่ต้องฉลาดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเราก็เผชิญหน้ากับชีวิตจริง แต่ว่า
ครับ
ครับ
โลกมันมีหลายด้าน ลูกเต๋ายังมีต้องหกเหลี่ยม เหรียญต้องมีสองด้าน แล้วเราก็สามารถมองด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังของสิ่งเหล่านั้น
ใช่
หรือบุคคลคนนั้นได้นี่
อย่างเริ่มต้นตื่นขึ้นมายิ้มก็ได้แล้วเหรอเรนนี่ได้บุญเหรอ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ เพราะว่าเราก็ได้บุญจากตัวเราเอง
สดชื่น ยิ้มให้ตัวเอง
คอเอียง เราก็เหมือนยิ้มค่ะ พอเรายิ้มปุ๊บชีวิตเราก็เหมือนแบบมีคำว่ายิ้มมีความสุขแต่เช้า
เออ
พอเรามีความสุขแต่เช้าตั้งแต่วันใหม่ เราก็จะเจอแต่สิ่งที่ดี บางคนตื่นนอนมาได้ยินเสียงแต่บ่น ด่ากันทะเลาะกัน อย่างเงี้ยชีวิตก็จะมีแต่ปัญหาทั้งวันนะคะ
เฮ้ยเรนนี่ขณะที่เรนนี่พูดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปเรียนพวกหลักสูตรพวกพัฒนาตัวเองเยอะมากพี่
อืม
การยิ้มให้ตัวเองการพูดในสิ่งดีๆเป็นอันหนึ่งเป็นข้อหนึ่งที่เขาเป็นแบบเหมือนเป็นทริคเลย
เหรอ
เป็นเคล็ดลับที่ต้องบอกตัวเองเลยแต่เรนนี่มาแปลในศาสนาพุทธอันนี้ผมรู้สึกว่า
อืม อืม
เอางี้ครับพอเราไปฝึกแบบนี้รู้สึกว่าพอไปเรียนมากๆเข้าลึกมากๆเข้าปฏิบัติมากๆเข้ารู้สึกว่าเฮ้ยศาสนาพุทธเราก็สอนนี่หว่า
ใกล้ตัว ใกล้ตัวเหมือนเรารู้มานานแล้วแต่เรามองข้ามไป
แต่ ไม่เคยได้ใช้แต่ยิ่งเรนนี่พูดอย่างเงี้ยอุ้ยแค่ยิ้มแค่คิดบวกแต่ไม่ต้องโลกสวยอยู่กับความเป็นจริงคิดบวก
ใช่
ใช่
ไว้อะไรที่ถือว่าเป็นบุญดี
คือทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะใส่บาตรทำสังฆทาน หรือแม้กระทั่งที่ว่าเอาน้ำมันนะคะ น้ำมันเทใส่ในตะเกียง ก็ถือว่าเป็นการเติมบุญด้วยเช่น
ก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ
พี่สงสัยนะเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยนะ
ได้ หรือว่าพูดธรรมทานให้คนจากคนเศร้ากลายเป็นคนยิ้ม ก็ถือว่าเป็นการเติมบุญ
อย่างนี้น้องเส้นได้มีเทปคลิปมาคุณกำลังทุกข์ๆอยู่ดูปุ๊บ
นั่นก็คือการเติมบุญของเขาตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ
แล้วบุญเหล่านั้นบางบุญบางคลิปก็จะเป็นบารมีด้วยนะคะ
โอ
เพราะคนแช้ร์ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าถ้าคนแชร์แล้วเอาไปใช้ต่อแล้วเกิดผลที่ดีจริงก็จะเป็นบารมี
อ่าแบบ ผู้กองเบนซ์ทำคลิปมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนทำ
อันนี้เป็นบารมีได้ค่ะ
โอ
เป็นธรรม
้
โอ้ย
ทานได้ ก็จะบวกหนึ่งบวกสองบวกสามไป
เรายังชอบเลย
ใช่เราชอบเราชอบ
อีกค่ะ
ยังชอบเลยของผู้ก่องเบนซ์เนี่ย
ใช ประมาณนั้นค่ะ
โอ้ยแล้วอย่างก็คืออ่ะสวดมนต์ได้ไหมสวดมนต์
สวดมนต์ได้ค่ะ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าถือว่าเป็นบารมีคาถาเอาไว้ปกป้องคุ้มครองตัวเรา ใครที่มีเสียงสวดมนต์ในตัวเรา หรือว่าใครที่มีบทสวดมนต์ประจำใจ จะทำให้คนผู้นั้น ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใด ก็จะไม่สามารถตกทุกข์ได้ยาก เพราะเรามีพระคาถาคุ้มครองตัวเราแล้ว
อืม
ไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นคาถาบทใดบทหนึ่งก็ตาม
อืม
ค่ะ
สวดมนต์ก็คือได้ด้วย